ใส่กันให้เต็มคันเร่งครับ
รุ่นนี้คือรุ่นที่เร็วที่สุดและแรงที่สุดครับท่าน
แดงดำสับเกียร์นะครับ
เอาครับพี่เบนซ์ขึ้นมาในแถว2แล้วครับอยู่ในกลุ่มผู้นำ1 2 3เบนซ์เรซซิ่งอยู่ในอันดับ3ครับ และผู้นำครับจตุรนต์ครับ โอ้โอ น่าจะเป็นไมค์เวลเลอร์ครับบูโดเรซซิ่งครับรถสีดำๆ เบนซ์เรซซิ่งอยู่ในอันดับ2ครับ ไมค์เวลเลอร์ครับ67 9 51และ994ครับ จตุรนต์อัปเดตเรซซิ่งครับ เอาแล้วครับลงโค้งพันอามาตรงนี้ครับ รอบแรกดูเวลาครับน่าจะมี1 นาที 08 07ไหมพี่
ยังไม่แน่เพราะว่าตอนสตาร์ทเวลาจะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะมันได้วิ่งผ่าน
เอาแล้วครับเย้ยๆครับตรงนี้เย้ยๆเย้ยๆครับเย้ยๆเย้ยๆครับดูตูดครับ
โอ้โห CP2 จะไหวไหมครับ <laughs> โอ้ดูมีบัฟข้างหลังด้วย4แล้วแสดงว่าเหนื่อยมาแล้ว <laughs> โอ้
หนึ่งเอาไม้ให้ซีทูอันหนึ่ง
มาแล้วครับ
เอาครับ1 นาที 09ครับ พี่เบนซ์อยู่อันดับ3นะจ๊ะกองเชียร์51สู้ๆค่ะ
รอบแรกผ่านไปครับไม้เวเลอร์ขึ้นนำอันดับหนึ่งครับตามด้วยจตุรนต์นะครับ
994เขาบอกอยู่สนามบินน้ำป่ะ
อาริทัศน์นะครับแล้วก็นพพร
เขาแจ้งมาว่า 994เป็นสนามบินน้ำนะครับ
พัชรพงศ์ ณัฐกรนะครับณัฐวัฒน์แล้วก็บุญพิภพนะครับ
คุณเบญจวรรณบอกว่าเชียร์994นะคะ994สนามบินน้ำคุณจุธาพันธ์
เขียวนวลมาก
นะครับ 91969สู้ๆเฮ้ยนี่มันคอมเมนต์จาก CB2 ด้วยป่ะ
9919ใช่ใช่ใช่
โอ้ FC DJT จากบุรีรัมย์ขอบคุณครับคุณอิทธิพัฒน์ครับ994กองเชียร์ในออนไลน์ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ CB2 นะครับให้ติดต่ออบต.พัทยาเพื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับเพื่อคอมเมนต์เชียร์เพื่อนนะครับโทรศัพท์ท่านน่าจะมีปัญหาครับ เครือข่ายหายเหรอ เอ๊ะ919ปกติกองเชียร์จะเยอะกว่านี้นะ วันนี้994มาแรงครับ
ไมเวเลอร์จะไหวไหมครับ
จะเป็นเลิศวุฒากรครับอัปเดตเรซิ่งครับขี่ดีเลยครับ
จาตุรนต์นี่ขยับเข้าไปใกล้แล้วนะครับโอ้โห
โอ้ยยกล้อกลางเขาเป็นไงแล้วให้มันรู้ไป
ไม้
ขวานี่
ดูเหมือนไม้จะ
เจ็บขานะขาแปลกๆครับข้างขวา
ป่วยใช่ครับ เขาขาเจ็บอยู่แล้ว
ครับ
แต่ทีนี้นะครับ
บานขาแปลกๆอ่ะ
เอาละครับตอนนี้จตุรงค์เห็นว่า มีปัญหาทางร่างกายแล้วก็ขยับเข้าไปใกล้นะครับเปิดรายกว้างขนาดนี้
ครับ 919ออกตัวจากที่สุดท้ายไม่ใช่เหรอวะ อยู่อันดับ4แล้วเหรอ โอ้ยนพพรสิทธิการปลูก
ไล่มาแล้วครับนพพรสิทธิกาปูครับ
เก่งมากครับ ออกจากท้ายเลยนะครับอยู่อันดับ 4แล้ว
ตอนนี้ห่างอยู่ 3.5 วินะครับ
เหนื่อยหน่อย
โอ้ ไม้ยกลึกไม่ได้นะครับยกก่อนครับทำให้จังหวะนี้จตุรนต์จี้ติดเข้ามา
ไล่กับเบนเลสซิ่งมาเลยนะครับ
มอเตอร์ไซค์ลาย Paddle Pop อะจำได้เลย
โอ้เบียดโอ้ย
โอ้มีอากาศ
เฮ้ยโอ้ ยสะบัดครับ เอาละครับ แล้วตอนนี้ครับ CP2 ต้องไล่ Area 51 ขึ้นมาครับ หมายเลข 51 ครับเว็บโซอาร์ Racing Team อ้าว
มาครับ
เพิ่งจะผ่านไป2รอบเท่านั้นนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้3รอบครับที่รอบ3ครับ
ทั้งหมด7รอบสนามครับ
เอาละครับไล่จี้มิสเตอร์ไมค์เวลโลเลยครับ
จบจากรุ่นนี้ ก็จะมีการจับ lucky draw แล้วปรับสนามสำหรับ supermoto นะครับ
เวลาต่อรอบจตุรนต์เลิศมุทากรดีกว่านะครับ1นาที06นะครับเป็น best lap ของสนามนะครับฉะนั้นแล้วไมค์เวลเลอร์ครับเตรียมตัวเลยครับ โดนแน่ครับแล้วขึ้นมาแล้วดีแล้วครับ919พันอาตรงนี้ไม่เบาเลยครับโอ้ย
นี่พี่เบนซ์หันมาเช็คนะครับหันมาเช็ค
นพพรสิทธิการปลูกขึ้นมาเช็คครับ ขึ้นมาบอกเบนซ์ว่าเราอยู่นี่นะ สวัสดีครับ <laughs> ทักทายสวัสดีตอนเช้า เอาละครับ1 2ก็มันครับ3 4ก็เร้าใจครับ
อย่ามองหลังครับไปให้สุดอย่ามองหลังอย่างเดียวฮะ
เอาครับ ไม้994สู้ๆเดี๋ยว กับไม้ไม่ใช่ 994นะ
อันดับ 1อันดับ 2นี่ขี่เวลาไม่แทบไม่ห่างกันเลยนะครับ
เขาเชียร์ไหมกับ994ไง
ครับ อ๋อ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ best lap เป็นของจตุรนต์เลิศมุทากรนะครับฉะนั้นแล้วขออีก2รอบครับเตรียมตัวครับไมค์เวลเลอร์ นะครับ เขาใกล้แล้วครับฉะนั้นแล้วถ้าเกิดรถที่ข้างหลังเนี่ยเป็น best lap เนี่ยแปลว่าทางโค้งเนี่ยเขาดีกว่านะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นทางโค้งเยอะโอ้โหแล้ว919ครับนพพรสิทธิการปลูกครับ
คู่นี้นะครับคู่นี้โอ้ยเปิดลาย
รับรางวัลขยันแซงครับแล้วในครับในโอ้ย
ได้ไหมได้ครับโอ้โห
ในครับเอาแล้วขึ้นไปแล้ว CP2 มาครับ ID Helmet โอ้โหแล้วเบรกเกือบไม่ทันครับเนี่ยครับโอ้โหตูดปัดเลยครับเอสนี้ โอ้ขึ้นมาพีชีพเลยครับมา
เอาครับอยากดูไหมครับจตุรงค์ครับ
ลุยครับ
บีหน่อยบีหน่อย
เอาครับรอบนี้เวลาดีกว่าเดิมแน่นอนของเดิมทำไว้1นาที07
อ้าวไม้ครับขยับเวลาลงมาเหมือนกันครับ
มาแล้วครับ06แล้วครับเวลาดีแล้วครับตอนนี้
ไม้บอกฉันก็บวกเหมือนกันครับ
ไม้ขี่คนเดียวแล้วครับตอนนี้
เกิดอะไรขึ้นกับจตุรนต์ครับ สองรอบสนามสุดท้าย
ดูแล้วน่าจะหมดแรง
เอาแล้วครับเปิดคันเร่งเต็มที่แล้วครับสำหรับนพพรต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับนพพรที่อยู่ในอันดับ3ออกสตาร์ทในอันดับสุดท้ายนะครับอันดับ9นะครับ เอาแล้วครับ นพพรต้องประคองให้ดีนะนพพร โอ้โห ไป โอ้
ไม่ต้องมองไม่ต้องมอง
ย ไม่ต้องประคองเหรอ แหม
ไม่ต้องมองหลังไปเลย
ไปยาวๆเลยครับตอนนี้ครับ
เอาละครับกำลังจะเข้าสู่รอบสุดท้ายกำลังจะเข้าสู่รอบสุดท้าย
มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดเลยครับจตุรนครับทีมงานครับส่งซิกได้แล้วครับ last lap รอบสุดท้ายในเรื่องของฟุกซิโคลีน
เหมือนรถไม้รอความร้อนพอร้อนแล้ววิ่งชิบหาย
โอ้โห
ดูดิไปยาวๆตอนนี้เริ่มทิ้งแล้ว
เสียงเร้าใจมากครับรุ่นนี้
โอ้วิ่งครับ
อาจารย์หลิว919สู้ๆตอนนี้กองเชียร์ก็เอ็กไซส์เหมือนเรานะครับเวลาตื่นเต้นปุ๊บจะไม่พิมพ์ครับกองเชียร์ก็จะนิ่งๆครับ
นิ่งครับพิมพ์ไม่ทันครับ
นิ่งครับ ลุ้นลุ้นลุ้นครับ
อะไรอยู่ครับ
ดูไปด้วยพิมพ์ไปด้วยไม่ทัน
อย่าบอกนะว่า919จะขึ้นมาอยู่ที่2อ่ะมันเกินไปนะ
ไม่แน่ครับไม่แน่ต้องดูครับจังหวะนี้
อรวรรณเธอขึ้นโพเดียมอีกแล้วยินดีด้วยนะครับ
โอ้ไม่น่าจะทันครับดูตรงแล้วไม่ทันนะถ้าจังหวะนี้ไม่ทัน
ไม่ทันครับไม่ทันครับ เอาให้จบครับไมค์เวลเลอร์ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเหลืออีกครึ่งรอบสนามครับ
โอ้โหจังหวะนี้ไม่น่าทันแล้วครับ
ไม่น่าทันแล้วครับ
ดูจากทรงนี้ครับไมค์เวเลอร์น่าจะกด winner ไปฮะโพเดียม
โอ้โหครับยิ่งบี้ยิ่งเหนื่อยครับถ้าอย่างนี้ครับ
นี่เหลืออาการเจ็บขา
ยก ไม้เบรกรอครับไม้เบรกรอไม่ใช่เขาเข้าโค้งเหรอโอ้
โค้งสุดท้ายเข้าทางตรงครับไมค์เวเลอร์
เอาแล้วครับ นี่ครับขนาดมีอาการเจ็บขานะครับโอ้โหเริ่มสะบัดเลยครับไม้ครับ เอาแล้วครับรอบสุดท้ายเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
อันดับหนึ่งไมค์เวลเลอร์ครับ บูโดเรซิ่งอันดับ2จะเป็นเลิศพุทธากร อัปเดตกาลาดอันดับ3 ID Home CP2 Racing Team ครับ
อันดับ4เป็นของเบนซ์ซิ่ง
อันดับ 4ครับ พี่เบนซ์ครับเบนซ์เรซิ่งครับ
อันดับที่5วัชรพงศ์อันดับที่6นะครับ ณัฐกรเรียบร้อยครับ
จริงๆณัฐกรเนี่ยถ้าแซงมาคันหนึ่งก็มีโพเดียมแล้วเนี่ย
ใช่นะครับ
แต่ว่าความแรงของซิปเปอร์เลดไลน์บายโฟตี้กาลาดไม่ธรรมดาครับไม่ให้แซงครับ
อ่ะเดี๋ยวนะครับช่วงนี้ พักให้สนามนะครับเคลียร์สนามเพื่อการแข่งขันซุปเปอร์โมโตแล้วจะมีกิจกรรมของการเล่นเกมรวมไปถึงจับลัคกี้ดอ
ครับผมเดี๋ยวตัดผ้ากลับมาเอ้ยตัดผ้าวะตัดภาพกลับมาที่บริเวณ lucky draw นะครับ เดี๋ยวเราจะจัดกิจกรรม
อร่อยไหมในเคบับเนี่ย
อ๋อ994ชื่อโมเหรอ โมเก่งมาก994 คือสนามนี้1 2 3ได้ฐานเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าคนละสี
1 2 3ได้ฐานเหมือนกันแต่คนละสีแต่ถ้าไม่มาสนามนี้ไม่มีฐานไปขอพี่บัตรได้ครับ
ไม่มีฐาน <laughs> พี่บัตรฐานเพียบเลยครับตอนนี้
พี่บัตรเป็นคนที่มีพื้นฐานที่ดีนะครับ
ครับผม
มีโพเดียมทุกอันเลยฮะ หยอดได้อยู่ครับหยอดได้อยู่ ใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับยังไม่ได้หยอดรางวัล lucky draw นะครับตอนนี้ยังทำได้อยู่นะครับ
จับรอบสุดท้ายทีเดียวหมดเลยนะ
ครับผม
ฉะนั้นแล้ว lucky draw ใครยังไม่ได้หย่อนบัตรนะครับใครยังไม่ได้หย่อนคูปองนะครับเมื่อเช้าเขาก็เติมให้นะครับ
เลยครับ
สำหรับท่านใดที่ขับเข้ามาก็จะมี คูปองแจกที่บริเวณด้านหน้าทางเข้าอยู่
ครับผม
ฉะนั้นแล้วนะครับอะไรนะครับเราไปเข้าทางไหน